เฮ้ย
เฮ้ยพี่ พี่มาโยนผักใส่รถผมได้ไงเนี่ย นี่พี่ตั้งใจจะมาหาเรื่องผมใช่ไหม
หาเรื่องงั้นเหรอ ข้างหน้ารถมีเด็กมองไม่เห็นหรือไง
จ้า ได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวพี่จะซื้อกระเป๋าใบที่หนูชอบที่สุดเลยนะ ได้ โอเคไหม อ่ะโอเคนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันนะจ้าโอเคเดี๋ยวพี่ไปรับค่ะ จ้าจ้าเจอกัน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ถ้าผมไม่เอาผักโยนใส่รถน้อง รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ เพราะว่าความประมาทของน้องจะเกิดความสูญเสียต่อสองครอบครัวเลยนะ
คือ ผมต้องขอโทษพี่จริงๆครับที่ผมเข้าใจพี่ผิดไป คือผมประมาทจริงๆครับ
วันหน้าวันหลัง ก็รู้จักระวังด้วยล่ะ
ครับ คราวหน้าผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับขอโทษจริงๆครับ
คุณเป็นแม่ของเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมันต้องใช้ความรับผิดชอบมากแค่ไหน อย่ามัวนั่งเล่นแต่โทรศัพท์ เกิดอุบัติเหตุกับเด็กลันมานับไม่ถ้วน เพราะสาเหตุ เกิดจากการชะล่าใจและความประมาทของผู้ใหญ่ดีที่วันนี้ดวงยังเป็นของเธอที่ผมมาเห็นเหตุการณ์นี้ก่อน เธอจำไว้เลยนะ ดวงของคนเราใช่จะดีเสมอไป ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้คุณต้องเสียใจตลอดชีวิต คุณลองทบทวนให้ดีนะ